ทุกคนคิดว่าฮีโร่ตัวไหนเล่นยากที่สุดฟอร์เรนสำหรับผมแล้วเป็นฮีโร่ที่แบบไอ้เฮียมึงเล่นกันได้ไงวะ ผมได้เคยพยายามฝึกแม่งหลายรอบมาก แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันช่างส้นตีนจนตอนนี้อัตราชนะผมมันแบบ มันเฮียประเด็นคือโล่ฟอร์เรนผมมันม่วงแล้ว ผมไม่ได้อยากได้วลีเด็ดที่ว่าเล่นโง่จะโล่ตัน ผมเลยอยากลองฝึกมันอีกสักครั้ง ลองตั้งใจกับมัน ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงอะช่างผมได้ทำการฝึกฟอร์เรนแบบจริงจังเป็นเวลา 3 วัน ทั้งในไลฟ์ทั้งเวลาว่างหรือเล่นกับเพื่อน นั่งดู trick ของคนนู้นคนนี้ แล้วก็ฟังแต่เพลงฟอร์เรนก็เผื่อมันจะช่วย แต่ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นเลย กูว่ากูจะไปเล่นตัวอื่นแล้วไอ้สัสและตอนนี้ก็มี skin ฟลอเรนติโนมาใหม่ซีโน่คอเหมือนจะแจกฟรีแต่ก็เติมอยู่ดีเย็ดมากที่นี่อาจจะเป็นการเล่นฟอร์เรนที่ติดขัดบ้างก็ขออภัยนะครับ แต่อยากให้ดูไว้ว่ากูเต็มที่แล้วไอ้สัสในเกมนี้ผมได้เจอเป็นซีเนียร์ offlane แต่เปิดมาไม่ทันไรไอลิกตัวหัวเครื่องได้มาป่วน buff เรา ผมสามารถดับชีพจรมันไปได้ แล้วน้องหมาในที่พยายามจะมาช่วย ก็ไม่สามารถรอดจากกล้วยพี่ไปได้ ไม่คือมันสีเหลืองเหมือนกันนึกว่ากล้วย หลังจากนั้นผมก็มา solo dark เพราะว่าศัตรูตีกรไปแล้ว ดูเหมือนว่าในตานี้ผมยังไม่เจอหน้า offlane ฝั่งตรงข้ามเลย ผมก็เลยแกล้ง warp เพื่อล่อให้ไอซีเรียลออกมา และก็เป็นไปตามแผนมันได้ออกมาแล้วผมก็จิ้มไป2-3ที แต่ก็ทำได้แค่จิ้ม ผมเลย warp ไปที่เลนบน เพื่อเราได้มีการ fight และผมก็เข้าไปลาดบีหน้าโฮและซีเนียลก็ตามมาผมก็เลยได้เปิดฉากลำใส่ กูขอคู่มือจีจีมานะ ไอ้แม่เย็ดแล้วดูเหมือนว่าซีเนียลมันจะแค้นมันก็เลยตามพี่แบดหน้าเมโตมาด้วย แต่ทีมผมเรียวมาก็ลงมาเติม พวกเราก็เลยเปิดฉากตบกัน และเป็นทีมเราที่สามารถตบชนะมาได้ แถมยังได้ป้อมอีกด้วย แล้วผมก็ได้แวะมา solo dark ให้เพื่อนอีกรอบ ในขณะที่ผมกับมาหลอดกำลังตีมังกรอยู่ ทีมเราก็ได้ล่อตีนมา ผมก็เลยต้องเข้าไปร่วมวงด้วย และบทสรุปของ fight นี้ก็คือเรียวมารอดคนเดียว ในช่วง 8 นาทีทีมเรารวมตัวเพื่อจะไปตี dark ผมก็เลยต้องแยกไปทำเลน แต่ในขณะที่ผมไล่เคลียร์ creep อยู่ที่เลนบน เพื่อนเราได้มีการ fight ผมก็เลยต้องรีบไปช่วย ผมได้เจอกับซีเหี่ยว ก็เลยส่งมันไปเฝ้าพระอินทร์ผมพยายามจะจบเกมแต่ว่าทีมเราไม่มีตัวตีบ้าน ผมก็เลยถอยมาทำเลน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นศัตรูได้แห่ยกขยงกันมากูนึกว่าแห่หน้าหน้ากูเหมือนพ่อ และผ่านไปประมาณ 2 นาทีทีมเราได้มีการประจันหน้ากัน ผมได้เข้าไปล้วงแนวหลังให้เพื่อน แต่ดูเหมือนว่าดอกจะไม่โดนเลยผมได้ลงมาเคลียร์ creep ที่เลนล่างและได้เจอกับโบผมก็เลยได้เปิดก่อนได้ปูด และดูเหมือนว่าซีเนียลจะลงมาช่วย ผมก็เลยได้ถอยก่อน แต่พี่เรียวมวยหัวคาไม่ยอมถอยต่อให้ศัตรูจะมา 3 หรือ 4 คนก็ไม่หวั่นเกรงคือมันไม่ขยับเลยดีกว่าอีกคู่หลังจากนั้นทีมเราก็เป็นฝ่ายโดนบุกแทน แต่ทีมเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ทีมเราสั่งให้รวมตัวเพื่อจะรอ dark 15 ผมก็เลยต้องรีบมาทำเลน ทีมเราได้รออย่างใจเย็น แต่อยู่ดีๆมาหลอดก็เปิดโดยที่ไม่ดูแห่ดูตีอะไรเลย เลยทำให้ทีมเราด้องไปทีละคน ผมพยายามค้ำให้อย่างเต็มที่แต่แม่งไม่ไหว ใน fight นี้ก็เลยทำให้เราเสีย dark 15 แต่การที่เราไม่ได้ยอมแพ้มันทำให้เราเปลี่ยนเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกอีกคุย